เดี๋ยวมาดูงบคร่าวๆดีกว่าไตรมาสสามออกไปเกือบ
อืม ครบแล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อืม
ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีกว่าคาดนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตามคาด
อืม
แล้วก็แย่กว่าคาดแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรวมๆก็คือออกมาค่อนข้างโอเคนะครับ
ถือว่าดีเลยนะ
ใช่ แต่ว่าตัวกำไรไตรมาสสามเนี่ยที่เป็นแท่งสีเหลืองๆเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะครับ ไตรมาสสองปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ย
อืม
ไตรมาสที่แล้วมันทำได้เยอะมาก สามแสนสามหมื่นสี่พัน ล้าน เพราะว่ามันมีกำไรพิเศษหลายบริษัทนะครับอย่างกราฟตัวเดียวก็
ใช่
ห้าหมื่นหกพัน กว่าล้านแล้ว
<chuckles> ใช่
แต่ว่าต่อให้ตัดออกเนี่ยมันก็ยังลง Q on Q นะ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ
อืม แต่มันก็มีหลายตัวรวมๆกันก็เกือบแสนล้านอยู่เหมือนกัน
ส่วน
อันนี้พูดก็โดยภาพรวมเนี่ย operation ไม่ได้แย่ลงขนาดนั้น
อ่าถ้าดูเป็น core ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ
ใช่
ก็เพราะฉะนั้น Q on Q ถ้าเกิดดูตรงๆมันก็ลบประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าเอ่อหักออกผมว่าลงนิดหนึ่งนะครับ ส่วน year on year อันนี้
ใช่
improvement เลย เพราะว่าไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยมันได้ไม่ถึง สองแสน ล้านด้วยซ้ำ
อืม
อันนี้ได้ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านสำหรับกำไรตลาดรวมนะครับ ก็เอ่ออย่างน้อยการันตีว่าตัว fundamental ก็คือกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันน่าจะทำให้ downside set มันจำกัด
อืม
นะ เพราะว่ากำไรเราไม่ได้ลงนะโอเคกำไรเราไม่โตแต่ก็ไม่ลงอ่ะ
ใช่
ก็ ก็หุ้นมันจะแบบลงไปเหลือ เก้าร้อย จุดมันก็เวอร์ไปถูกไหม
แล้วถ้านึกเร็วๆ จากที่ผ่านเวลาพูดถึงงบมาเรื่อยๆเนี่ย รอบนี้ Extra จะไม่ได้เยอะ มันก็ค่อนข้างจะเป็นแบบพอระดับหนึ่งละ อาจจะมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนไตรมาสสองที่ผ่านมานะครับ ก็ภาพรวมก็ถือว่าไตรมาสสาม ซึ่งอย่าลืมว่าไตรมาสสามโดยปกติเป็น low season ของเมืองไทยด้วย ก็ถือว่าออกมาเรื่องคอนะ ใกล้ๆไตรมาสสองก็มองว่าน่าจะพอโอเค แต่อย่างที่บอกมันจะมีguideline ของบริษัทที่เวลาประชุมเนี่ยที่ผ่านมาก็เหมือนจะไกด์ลดลงกันนิดนึงในช่วงอนาคตเช่นไตรมาสสี่กับไตรมาสหนึ่งปีหน้าอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เขาก็กังวลกันนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะเห็นแล้วว่าถึงแม้จะเป็น low season งบกำไรก็ไม่ได้ดูแย่นะครับ และที่สำคัญคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีกว่าที่คาดด้วย แสดงว่าก็ก็ภาพของ expectation เนี่ยมันน่าจะยังโอเคอยู่
ครับ แล้วผล อันนี้โดนผล tariff แล้วด้วย
ใช่
ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
อืม
ส่วนนี้ก็ให้แคปแล้วกันนะครับแต่ว่าคงไม่ลงรายละเอียด
<chuckles>
เราก็จะแบ่งเป็น sector ให้เลยว่ากำไรเทียบ year on year Q on Q เป็นยังไงบ้างนะครับเราแบ่งเป็นแบบ
อือฮึ
sub sector ด้วยก็คือรวบรวมกำไรเกือบทั้งตลาดเลยนะครับ
อือฮึ ครับ
ส่วนวันนี้หุ้นที่เชียร์เนี่ย ก็ผมเชียร์เป็น domestic tourism เลย
อืม
ก็ตัว เอราวัณ เพราะว่า ธีมเนี้ยจริงๆเราเห็นเล่นยังไม่เห็นเล่นนะเรื่องนักท่องเที่ยวจีนฟื้นแต่ผมว่าน่าจะฟื้นมาดีกว่าคาดนะครับอย่างททท.เองเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะ pick up ขึ้นมาเป็นห้าล้านคน
อืม
ได้ถ้าเกิดเข้ามาเนี่ย สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน คนเฉลี่ยต่อวัน
อืม
มันก็จะเอ่อ push ขึ้นไป target ห้าล้านคนซึ่งไม่มีใครมองตรงนั้นนะ
อืม
<laughs> ว่ามันมันจะกลับไปถึงได้นะครับแต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นจังหวะที่ดีนะครับ
ใช่
sentiment บวกที่ความสัมพันธ์ไทยจีนฟื้นขึ้นนะครับเราเห็นดีลส่งออกข้าวแล้วก็ในหลวงเสด็จไปพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ
อืม
ก็ลุ้นลุ้นลุ้นเรื่องนักท่องเที่ยวจีนฟื้นครับ
เพราะว่ามาไทยเนี่ยมาง่ายด้วยนะ คือสมมุติเขาไม่ไปญี่ปุ่นแล้วเขา คือมันเป็นช่วง High season ที่เขาก็คงอยากเที่ยวอะ การมาไทยปุ๊บเนี่ยวีซาก็ไม่ต้องขอต้อง แล้วก็เป็นอะไรที่คุ้นเคยอยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่จะมามันก็เลยมีค่อนข้างสูงที่จะสวิตช์มาเรานะครับ
ใช่ครับก็แนวโน้มไตรมาสสี่เนี่ยที่อัปเดตกับทางบริษัทนะครับตัวปัจจัยฤดูกาลแน่นอนมันดีขึ้นอยู่แล้วเป็น High Season นะครับถ้าเป็นโรงแรม
อืม
segment ที่ไม่ใช่ budget เนี่ยเอ่อทางบริษัทไกด์ว่า RevPAR อาจจะลดลงอยู่ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ส่วนตัว Hop In ในไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยอันนี้จริงๆจะเห็น ramp up ในเชิงเอ่อ operation มากขึ้นนะครับอ่า
อืม
fill in ลูกค้าเข้ามามากขึ้นครับ utilization เนี่ยมากขึ้นแล้วก็ผลการดำเนินงานในญี่ปุ่นก็น่าจะ solid ด้วยนะครับที่เรามองเพราะฉะนั้นไตรมาสสี่เนี่ยรวมๆ
อืม
operation ในญี่ปุ่นแล้วก็ที่ ramp up Hop In เนี่ยจะดีขึ้นแม้ว่า RevPAR ในขาที่เป็นเอ่อราคา segment บนหน่อยเนี่ยมันมันอาจจะลดลงบ้างนะครับแต่รวมๆเนี่ยไตรมาสสี่ยังไงก็น่าจะดีขึ้นนะครับ
อืม
Guidance เนี่ยอย่างที่พี่บอลบอกเลยบริษัทส่วนใหญ่จะปรับลงก็บริษัทก็ทำเป้ารายได้ปีนี้เหลือ
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้จะขยายตัว
ใช่
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ตัวกลยุทธ์ของเอราวัณเนี่ยยังโตอยู่นะเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยบัตกลุ่ม
อือฮึ อืม
budget เนี่ยโรงแรมเนี่ยจะยังโตได้ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year อันนี้อันนี้ก็ปรับลดลงนิดนึงจาก
อืม
ยี่สิบ
อืม
นะครับแต่ผมว่าถ้าเล่นเอราวัณเนี่ยเราก็คือเล่นบนเรื่อง Hop In อยู่แล้วที่เขาขยายไปฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็เอ่อเล่นในกลุ่ม budget เป็นเป็น
อืม
strategy ของเขานะครับก็ไอ้ด้วยความที่ budget ยังโตมันก็จะทำให้ offset RevPAR ที่ลดลงได้สำหรับ segment ที่บนหน่อยนะครับรวมๆคือไตรมาสสี่มันก็ควรจะดีขึ้นแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันอยู่ด้านล่างเลยพี่มนต์อยู่ตรงแนวรับพอดีด้วยผมก็เลยคิดว่า
อืมใช่
timing ตรงเนี้ยคือนักท่องเที่ยวจีนอาจจะเข้ามาเนี่ยจริงๆผมว่าก็ตรงกับตัวของโรงแรมเอราวัณนะ
อืม
ก็เพราะตอนนี้จีนเอาจริงแรงจับจ่ายใช้สอยก็อาจจะยังไม่ได้มั่นใจมากเราก็เห็นตัวเลขเศรษฐกิจเขามันมีชะลอๆบ้างอยู่เพราะฉะนั้นในกลุ่มขาที่เป็นโรงแรม
ใช่
Economy เนี่ยน่าจะตอบโจทย์
อืม
Value for Money ในช่วงนี้สำหรับนักท่องเที่ยวจีนกลุ่มที่กำลังจะเข้ามานะครับแล้วก็เหมือนที่ททท.เขาจะเล็งก็คือเป็นกลุ่มที่เป็นทัวร์กรุ๊ปด้วย
อืม
ผมว่าก็น่าจะเป็นโรงแรม Hop In อะไรเงี้ยที่ที่ตอบโจทย์นะครับ ตัว earning ทั้งปีเนี่ยมันลง เพราะว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจีนมันลดลงอยู่นะ อ่า รวมๆลดลงด้วยนะครับ แต่ อ่า ปีหน้าก็จะค่อยๆฟื้นแล้วนะครับ แต่ข้อดีก็คือราคาหุ้นเนี่ยมันมี upside จาก target เราค่อนข้างเยอะ เรามอง สามจุดหก บาทเนี่ย หุ้นมันอยู่แค่ สองจุดสองแปดนะครับ
อืม
upside ก็ประมาณสักเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าดูแค่สั้นๆเนี่ยมันก็ต่ำเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย ค่อนข้างมาก แล้วก็ตรงนี้อยู่ตรงแนวรับพอดี ผมว่าน่าเล่นนะครับตลาดยังไม่ได้เล่นประเด็นนี้เลย
อืม แล้วก็อาจจะ concern อีกเรื่องหนึ่งที่ที่คุยกันเยอะก็ Hyatt สัญญายังไม่เรียบร้อยสักทีซึ่งก็แน่นอนก็ต้องรอคลังด้วยก็เท่าที่ทราบว่าด้วยเป็นรัฐบาลที่เป็นระยะสั้นเนี่ยเชื่อว่าเรื่องนี้ก็คงจะยังไม่ทำอะไรก็คงเป็นเป็นแบบค้างๆไว้นั้นก็ไม่ได้มี negative impact อะไรนะครับก็ operate เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าจะเป็น concern ว่าจะมีตัวเลขเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็คิดว่าโดยภาพรวมไปจนถึงยุบสภาเนี่ยก็คงไม่มีอะไรแล้วรอรัฐบาลหน้าไปเลย
ครับ แต่ แต่ถ้าข้อมูลล่าสุดเลยคือคลังเขาอยากจะปิดดีลให้จบๆไปนะ
ใช่
ไม่ ไม่ได้
อืมไม่อยากยื้อใช่แต่ก็ตัวเลขก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับงั้นก็เลยคิดว่าไม่ได้มี
ไม่ได้จะเปลี่ยนอะไรใช่ครับ
negative นะครับ
แล้วก็ช่วงนี้หุ้นอเมริกาลงแรง ถ้าเป็นหุ้นเทคเนี่ยระมัดระวังลงตามก่อนนะครับอย่างเช่น
อืม
Delta ก็อาจจะฉุดเซ็ตวันนี้ได้ เดี๋ยววันนี้ดูว่า หนึ่งสองหกศูนย์ หลุดไหม
อืม
ถ้าหลุดมันก็จะไม่สวยครับพี่มนต์
ใช่
ก็แต่ตัวที่มัน downside จำกัดเนี่ยคือตัวที่ value เป็นหุ้นแนว value และ
อืม
สอง ก็คือไม่ต้องไปผูกกับปัจจัยภายนอกเยอะนะฮะ
อืม
cpall นี่ก็คือดูเรื่องการบริโภคในประเทศเลย ก็ผมว่าน่าจะ downside จำกัดแล้ว โอ้โห หุ้นมันอยู่ตรง low เลยพี่มนต์
อืม
ไม่น่าจะลงมากกว่านี้แล้ว เพราะว่ากำไรบริษัทก็ยังโตอยู่นะ คือปีนี้ year to date หุ้นมันลงมาเยอะมาก แต่ earning นี่โต สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่ากำไรเนี่ยทั้งปีก็คาดว่าจะได้ สองหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ ตัวแนวโน้มไตรมาสสี่เป็นยังไงเนี่ย ก็นักท่องเที่ยวต่างชาติอันเนี้ยจะฟื้นขึ้นมาช่วยนะครับ
อืม
แต่ตัวที่อาจจะเป็น negative นิดนึงก็คือช่วงนี้ตัวคนละครึ่งเนี่ยอาจจะทำให้ traffic ลดลงบ้างนะครับ แต่ใน ในตัวนั้นเองเนี่ยมันก็จะ offset ด้วยนะว่า เอ่อ คนก็มีแนวโน้มที่จะมีเงินเหลือมากขึ้นก็
อืม
ก็จะมีบางส่วนที่ได้ประโยชน์ทางอ้อมจาก
ใช่
แนวโน้มเศรษฐกิจที่ดีขึ้นนะครับ มันก็จะ offset กันไปมาแบบนี้
อืม
ก็รวมๆมันควรจะดีแหละ High Season นะครับในไตรมาสสี่ ก็ราคาหุ้นต่ำมากไป forward พี อี เหลือ สิบสามจุดสี่ เท่านะครับ ถือว่าถูกมาก แต่ก่อนเทรดกัน ยี่สิบสามสิบ เท่า Commerce ในไทยนะครับเพราะว่าก็เป็น
อืม
Market Share อันดับหนึ่งอะนะ ก็เลยให้พรีเมียมได้ แต่วันเนี้ยพออะไรดูไม่ดีไปหมดก็เทรด discount เกิน
อืม
ผมว่าที่ระดับ valuation ตรงเนี้ย สิบสาม เท่ามัน มันถูกเกินไป
ใช่
growth ก็ยังได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว network effect เขามีเยอะมาก เขามีสาขาทั่วประเทศนะครับ
อืม
เรื่องของกัมพูชาเนี่ย อันนั้นก็ price in เข้าไปแล้วนะตอนที่มีความขัดแย้งก็ไม่ได้กังวลละนะครับ
อืม
ยอดขายอะไรมันจะ drop ก็คง drop ไปหมดแล้ว ก็แนะนำซื้อครับ ราคาเหมาะสม เจ็ดสิบสาม บาท แล้ววันนี้เชียร์ สอง ตัว ตัวของ เอราวัณ แล้วก็ cpall ครับ
อืมก็เน้น domestic เป็นหลักช่วงนี้
ใช่ครับ